คืบหน้าข่าวกับผม yokanakorn คุณประทีปวันนี้วันจันทร์ที่ 9 สิงหาคมนะครับ หลายๆ คนสงสัยว่าตัวเองติดเชื้อโควิด -19 มาได้ยังไง ในเมื่อป้องกันตัวเองอย่างดีสวมใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลานะครับ ข้อมูลจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ล่าสุดน่าสนใจมากๆนะครับ บอกถึง 6 ปัจจัยที่จะทำให้เราติดเชื้อโควิด -19 โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวแม้ว่าจะป้องกันตัวเองดีแล้วนะครับหนึ่งก็คือโควิดเนี่ยอยู่ในอากาศได้นานถึง 5 นาทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นละอองจากน้ำลาย น้ำมูก และก็น้ำตา 2. อยู่ในน้ำได้นานถึง 4 วันนะครับเผื่อเราไปเจอน้ำที่ไหนไปเจอแอ่งน้ำแล้วไปสัมผัส อันนี้ก็อันตรายนะครับ บนวัสดุอย่างเช่น ลูกบิดประตูนะครับ ถ้าเราไปสัมผัสนะครับจะอยู่ได้นาน 7-8 ชั่วโมงนะครับ บนโต๊ะพื้นเรียบเวลาเราไปร้านอาหารไปตามสถานที่ต่างๆนะครับ แล้วก็ไปสัมผัสมาแล้วลืมล้างมือแล้วมาสัมผัสที่ใบหน้านะครับ บนโต๊ะพื้นเรียบจะอยู่ได้นาน 24-28 ชั่วโมงนะครับ ผ้ากระดาษทิชชู่ถ้าเราไปสัมผัสจะอยู่ได้นาน 8-12 ชั่วโมงสำหรับเจ้าเชื้อไวรัส และก็ที่นานที่สุดเลยนะครับ ถ้าอยู่ในตู้เย็นอุณหภูมิต่ำกว่า 4 องศา อาจจะนานถึง 1 เดือนนะครับ ฉะนั้นต้องล้างทำความสะอาดมือให้ดีนะครับ เวลาไปตามสถานที่ต่างๆ ก่อนที่จะมาสัมผัสใบหน้านะครับ อันนี้ก็จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ออกมาแจ้งเตือนนะครับ